ไปแล้วจู้ น่าจะมี
จะมีแหละมันบินผ่านขนาดนี้
อืม ฟันใหม่ใหม่
เดี๋ยว จะมีนะโอ้โห
เยอะ
ลงเยอะจังดูโรงเรียนดิดูโรงเรียนดิ
ตายดูทรง โอ้โห
โอ้โหโรงเรียน
คือมันลงแบบ ฝึก skill play กันนะพี่
เฮ้ยตึก นี้
อืม
เฮ้ยปืนเฮ้ยปืนเฮ้ยปืน
ตอนนี้ซ้าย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 
เฮ้ย โอ้โหเอ็ดเลย ฮานี่ วางอย่างเดียวบนไหน โอ้ห้าอยู่รวมอยู่บนไหน
<laughs>
ว่าตึกสองอีกปนมาได้ที่โอ้ย
ไอ้วะโอ้หมอกลงล่าง
โอ้
ฝั่งต้นเป็นไงบ้าง
หลายตัวเลยพี่
อายา
โหคิมไปคิมละ
มันหายว่ะพี่
เนี่ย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  อุ้ยทำไมเสียง นี่ตรงนี้เสียงวิ่งเยอะๆเลย
แม่งนิ่งกันหมดเลยพี่ตึกผมอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหาจังหวะไป
มันเนียนรอเลยพี่
วิ่งมามีคนวิ่งมา
อ่ามีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา
คนมีคนวิ่งเข้าตึก
อุ้ยโอ้เข้าตึก
ระวังท่านระวังระวัง
พี่เข้าตึกบักเหลืองเหมือนกัน
เชื่อมันไม่ขยับกันเลยพี่มันเนียนรอเลย
ชุด ชุดสีชมพูวิ่งเข้าตึกบักเหลืองนะ
ทำไมผมเล่นไม่
กระสุนน้อยว่ะไม่ปืนนี่เปลี่ยนปืนดีกว่า
เออเฮียเอ็มโฟ
เงียบเลยวะตึกตึกมักเหลืองอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมมันเนียนจังวะพี่
อืม
วิ่งเข้าตึกแล้วเนียนนิ่งเลย
คือมันเนียนเลยอะเออพี่มันแบบมันไม่เล่นเลยอะ หรือว่ามันกระโดดออกไปหมดวะ
มักเหลืองไม่ไม่ไม่วิ่งเข้ามักเหลืองเข้า วิ่งเข้าแล้วก็นิ่งเลย
อุ๊ย อยู่ใต้ตึกนี้เยอะเลย
ผมเล่นแบบใจเย็นเลยอะผมอะ
ตึกหนึ่งมีนะตึกหนึ่งอยู่อยู่ดาดฟ้า
อ๋อพี่กระโดดมาเหรอพี่
ใช่ใช่ อยู่ตึกนี้ประมาณสามตัว
วิ่งเข้าไปเหมือนเข้าไปหลอก
อืม
เฮ้ยมันหายมันหนีเปล่าวะพี่
หรือว่ามันมันออกวะออกก็ไม่น่าใช่
นั่นดิพี่ มันหนีกันหมดเลยพี่ไม่มีสักคนเลย
เฮ้ยมันทะลุหลังออกข้างหลังเหรอเขาไม่เห็น
ตึกสองระวังตึกสองในอยเถอะ
น่าจะเคลียร์พี่ผมอะ
แสดงว่ามันน่าจะออก แต่ก็เช็คดูหน่อยระวังดี
ผมเช็คแบบทุกห้องเลยพี่ แม่งแบบ เล่นใจเย็นจัดอะ
วิ่งออกหลังแล้วเห็นมึงระวังมันเนียนข้างตึก
ๆอืม ตึกสองมีนะตึกสองมีนะระวัง
ดับฟ้าดับฟ้าดับฟ้า
ตึกพี่ตึกตึกที่พี่อยู่มีป่ะตอนนี้ไม่อุ้ย
โอ้โหนึกว่า
ดาดฟ้าเหรอ
ดับฟ้าสองชั้นสอง นี่แนบรออยู่โผล่แนบยิงเลย นี่ไงดับฟ้าสอง
ไปยากสเต็ป
อะไร แนบรอไป
มีคนวิ่งอยู่ข้างล่างพี่
บัง บังขอบประตูหาหัวนี่เลย
พี่ปอยตึกพี่ปอยมีไหมพี่
อ่าไม่มีไม่มีไม่มี
มีมีมี เอ้ยมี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 
มีมีพี่มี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 เสื้อสีชมพู
เอาเข้าเหรอ
ใช่ใช่เสื้อสีชมพู
อ้าว เรื่องเรื่องเป็นไรไปเองวะ
คานมาคานมา
โอ้ยเหี้ยเต็ม
อ๋อน็อกสอง
คานมาคาน
เลยพี่
ว่ะ
มาคานมาสเต็ปคานคาน
น็อกสองว่ะ บานบานจันบาน
เอา
ไปไปลืม
ผมเล่นรอนะพี่
โอ้โห
เอาน็อกสองลืมไป
พี่บอยสองตัวพี่
อยู่ตรงไหน
ตึกพี่เลย ตึกพี่บีสองตัว
อ๋อโอเค
โอ้ยเล็งหัวอยู่สวนก่อน พลาดเอง จริงว่ะ
ไม่กล้ามาว่ะ
ง่ายๆเลย
เล่นหกสิบแม่งเลยเสียงไอ้เหี้ย ก็หึมแม่งไปเลย พี่มันมาหาผมพี่
อุ้ย
โอ้ผมน็อกพี่เย้ยมันค้ำตัวนึง มันเอาปืนอะไรยิงผมวะไอ้เหี้ย เอ เค
ตะกี้ เอ เค เสียง เอ เค
น็อกเฉยไอ้เหี้ยผมประสาทสแนป
สองที่เก้า
ตัวหนึ่งพี่แล้วก็อยู่ตึกผมตัวนึง เสื้อสีชมพูอยู่ตึกเนี่ยตึกตึกพี่บี
โอ้ยยิงไม่ทันตอนนี้
ตึกสอง นี่ตึกสองยังอยู่
มันโคตรเยอะเลยพี่เยอะจัดอะ วิ่งกันละนาวเลย
อ่ะ คุณตี้เหรอ
น่าจะใช่พี่
อ้าวอุ๊ย
ไอ้เหี้ยนี่มันแม่นจังวะพี่
อืม
อ๋อมันสไนนี่หว่าคนละตัวกัน น็อก อยู่เชื่อมปะพี่อยู่เชื่อมปะ เชื่อมเนี่ย
ใช่อยู่เชื่อม
ผมบอกแล้วว่าแม่งอยู่เชื่อม
เหี้ยไม่ขาดเข้าห้องไปละ
ระวังดาดฟ้าพี่
อ่าเรียบร้อย
เอาไอ้เหี้ย เอ้าโอ้โหผมตกใจหมดไอ้เหี้ย <laughs>
<laughs> ต้นต้นตายตรงไหนวะ
ข้างข้างบนพี่ชั้นสาม
ไม่ใช่มันเก็บบูชิปไปแล้ว
ไม่รู้พี่ห้องขวามือพี่ เอ้ยไม่ใช่ซ้ายมือพี่ซ้ายมือพี่ เนี่ยกล่องผมอะ
อ่า ก็ว่าแล้วไง
มีป่ะพี่
เก็บบูชิปไปแล้ว
นี่ไงสัตว์โดนพี่กูดิเหี้ยตัวเหี้ยเนี่ยยิงผมพี่ เอฟ ดับเบิลยู เนี่ย
เพื่อนไปไหนอะ เดี๋ยวว่าจะทำอะไรวะอ๋อ อยู่ข้างล่าง บอกว่าอยู่ตรงนี้วะ ข้างนอกอ่ะ อ่ะตาย อ่านี่ไงเจอละ
โหพี่ดูวงดิเหี้ย <laughs> พีชีพดีกว่ามั้งพี่ <chuckles>
เดี๋ยวลองลองดู
น่าจะอยู่สะพานกันเต็ม
นะเราเจอกันในวง โอ้หนึ่งนาที อ้าวฟาร์มแล้วนี่หว่า
มาแล้วเราจะลงตรงไหนดีวะพี่ลงตรงนี้แล้วกัน
ลงเลยลงเลยเลือกที่ลงกันได้เลย
เอ้ยลงในนี่ดีกว่าสนามบินนี่ดีกว่าผมลงมาร์คสองนะพี่
พี่บีอยู่ไหมเนี่ยบี
เดี๋ยวมีพอเฮีย พอแล้วโอ้ยเฮียมีคนยิงผมพี่ตรงนี้พี่ตรงนี้
พี่บีอยู่ไหมเนี่ยบี
น่าน่าจะไม่อยู่พี่อุ้ย
วิ
เอ้ย
อาจารย์ตำรวจมาหรือเปิ้ลไหม
เอ้ย
เราผู้เดียวอยู่
เอ้ยเอ้ย
ในตรงนี้เข้าได้ จะมีคนข้างในนะ
เชี่ยไม่รถมาอีก
จะมาเอาดิ ตรงนี้บ้านพี่มีคนเข้าวะตัว
ถ้าผมก็ไม่มีพี่
จานพาไปได้ปะ
กำลังกำลัง
ได้ไหมพี่
กำลังกำลัง
โอเค ผมผมรอดพี่ โหทำไมกูเล่นมือสั่นวะ เซ็งว่ะไอ้เหี้ย
มันลื่นว่ะคีย์บอร์ดลื่น
ข้างบนมันซัดกันด้วยพี่
เออ ตรงที่พี่มาร์คมันมีโดรนวิ่งบินอยู่ไม่ใช่โดรนวิ่งโดรนบินอยู่
มีคนหรือเปล่าไม่รู้นะ เข้ามาละ
ตรงไหนพี่
ตรงเขาตรงเขานี้ว่างเอาว่าง
ฝั่งต้นว่างไหมเนี่ย
ว่างว่างพี่ มาเลยพี่มาเลย
เอาละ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 หานี้ก็ว่าง
แม่งผมไม่มีกระสุนเขียวเลยว่ะพี่ผมหากระสุนเขียวก่อน ข้างบนมีนะพี่
พี่พี่พอมีพี่พอมีพี่พอมี
ได้เราอีก
ติดอีก
เอาต้นต้นมากดศูนย์กับพี่ก็ได้ปะ
เอาได้ครับ ผมว่าพี่โอ้โห พี่ยาเอาไหมยา
เอาเอาเอาขอยาหน่อย
นี่นี่พี่ตรงนี้พี่
ขอบซ้ายนี่
เดี๋ยวผมทิ้งให้
ป้อมเห็นหรือเปล่าวะ
บ้าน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 
บ้านหลังเล็กบ้านหลังเล็ก
ตอนนี้
อุ้ยต้นต้นระวังระวังระวัง
พี่มีกับปืนมีตัว
อะไรนะพี่
ระวังระวัง
ไม่พี่ปีครับพี่ปีพูดอะไรพี่
โซนโซนที่มาร์คยิงอยู่ในโซนนี้ปะ
อุ้ย
โอ้ยเฮียเอ้ย
เอ้า
<laughs>
อ๋อผมไม่มีหมวกพี่
เออ บอกมันกระเด็นตั้งแต่ไอ้นัดแรกไปแล้ว
ใช่พี่ ต่อไปต้อง ผมต้องไปเอาหมวก
ไหนวะ มันยังยิงตรงไหนวะ
ในบ้านพี่ในบ้านผมต้องไปเอาหมวกก่อน
อยู่บ้านอยู่บ้าน
บ้านเลยใช่ปะ
อืม
ไหนวะ
ยิงเฉียวไปเฉียวมา
ตอนนี้พี่
ใต้รถหรือวะ
ใส่หมวกอะ
นอนใต้รถแน่เลยเนี่ย
มันอยู่ในบ้านพี่
เหรอ
ใช่
ไม่มีกระสุนมาไหนแล้ว ไม่เหรอครบสาม
เตียงบนแน่ไอ้เหี้ย
หลังรถ
ไอ้เหี้ยข้างบนนี่ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ต้นไม้เฮ้ย ไอ้มันยิงกูยังไงวะ
มันอยู่ไหนวะ
ต้นไม้พี่มาร์กอะ มองไม่เห็นตัวเลยมันยิงโดนเฉยเลย
อ๋อแล้วพี่มันรอยิงแม่งเลยพี่แม่งต้องวิ่ง วิ่งแล้วพี่
หลังหิน
ยิงมาพี่ยิงมา
หินไม่ได้มีนะ
มันต้องเข้าวงพี่
นัดเดียวอะ
เราก็ต้องเข้านี่หว่า แล้วเราไม่มีรถ ต้องไปตามพี่ปอย
ใช่
พี่แบงค์ขอพี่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 ขอยาน้ำขวดหนึ่งได้ปะมีปะพี่มา
อ่ามี
ขอขอเขาหนึ่ง
มีสองกัน เต็ม
ผมครับ ได้อยู่พี่ได้อยู่ โอ้ย ผมสโมกไว้พี่ สวยพี่ปอย
ไอ้ดอกมาจกไอ้ดอกมาตัวเนี้ย
ไอ้ตี้มาร์กอยู่ไหนวะพี่
เฮ้ย smoke ข้างหน้า airdrop เดี๋ยวนะ น็อกน็อกน็อกนี่น็อกนี่น็อกนี่ ใน smoke ใน smoke smoke เฮ้ย ใน smoke นี่จริงใน
สวย
smoke ข้าง airdrop
เอ้ยเอาจังวะพี่ผมยังไม่ได้ยิงเลยตะโก้
อ่าตาย นอนก็
เจ๊
นอนยิงส่วนมาเก็บตัวพี่ สองตัวหมดแล้วนะ มีปะวะ
เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะพี่ ในบ้านอ่ะ เราอยู่กลางวงพี่
มันมันจะไปเอา airdrop ว้ายคูณหก
มีของไหมพี่
มีมี
ขอไปเก็บของก่อนไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนไว้ตัวเหี้ยเนี่ย พี่เปิดเปิดไมค์ป่ะ
เอ้าลืม มีของมีอยู่ของมีอยู่
ดูซ้ายสักคนดิเดี๋ยวพี่ดูซ้ายกว่า
เออเดี๋ยวบังซ้ายไป
ดูซ้ายหน่อยพี่
เนี่ยมัน
ซ้ายจะมา
ในบ้านมันตีกันอยู่อะ
พี่แบงค์ไอ้ยพี่พี
ครับ
ผม ขออนุญาตเอ้ย
พี่ดูซ้ายตาม อะไรนะ
ได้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  พี่ดูซ้ายก็ได้เดี๋ยวผมดูข้างบนฮะ
เฮ้ย สองตัว
ซ้ายไม่มีมาซ้ายไม่มีมาลง
ตรงไหนพี่ หน้าหน้าหน้า เจ็บมันพี่มันเจ็บ มากพี่มันเจ็บมากมันเจ็บมาก
โอ้ย พี่นก
ซ้ายมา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 
เล่นพี่เล่นก่อนพี่เล่นก่อน
อยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังหลังพี่หลังพี่ตัวหนึ่งหลังพี่ตัวหนึ่ง
ผมต้องช่วยพี่ก่อน
หรือว่ามันน็อกวะ
ซ้ายนอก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 ตรงนี้นอก
เออพี่เล่นตัวซ้ายเลย
อยู่กับพี่กับพี่ตัวหนึ่งกับพี่ตัวหนึ่ง อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ mark เลย
พี่เดี๋ยวผมไปช่วยผมไปช่วย
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
มันชุบเพื่อนเหรอ
น่าจะ นั่นแหละนั่นแหละ
พี่แบงค์ซ้ายซ้ายซ้ายเคลียร์ยัง
ซ้ายล่วงเห็นมาตัวเดียว
เอองั้นงั้นงั้นพี่พี่
พี่คุมพี่คุมซ้ายพี่คุมซ้าย
พี่หันหันมามองผมไม่ดิหันหันลุกขึ้นมามองทางผมหน่อย
โอเคซ้ายซ้ายตายซ้ายตาย
เออพี่พี่พี่ขึ้นมามองทางผมมามองทางผม
ขึ้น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  หลังหิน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 
พี่ค้ำให้หน่อยดิเออค้ำค้ำไว้ค้ำไว้พี่ค้ำไว้ค้ำไว้
เดี๋ยวเจ็บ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 เข้ามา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 แล้วเจ็บเจ็บ
ค้ำไว้พี่ค้ำไว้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 
มีออกมา เจ็บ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 
ตาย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 หลังหินนี้หลังหินนี้ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวเดียวแล้ว
ตรงไหนวะพี่
อ้าวกินโมงก่อนโมง
มาลงซ้ายมาลงซ้ายมาลงซ้าย อ่ะหินมักเหลืองหินมักเหลือง
มันทำเหี้ยอะไรอ่ะมันอ๋อมันมันพีชีพพี่ เชื่อแม่งโคตรไกลไอ้เหี้ยผมไม่
เป็นครั้งเป็น
เอ้าไอ้ตรงนี้
ได้ผมไม่ได้สักตัวเลย
<laughs>
เป็นครั้งแรก
เหี้ยวันนี้พี่บีพี่บีเล่นดีจัดครับ
เป็น
เออวันนี้
วันเนี้ย
เป็นครั้งแรกที่